สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวมือถือในตำนานนะครับผม Samsung Galaxy S Advance นะ นี่ผมหา S1 กับ Note 1 ไม่ได้นะ ก็เลยซื้อ S Advance มานี่ก็ซื้อมา 200 บาทนะ ตามมือสองทั่วไป ตัวนี้ลง Android 4.1 ได้นะ เคยลงไปเครื่องและเครื่องสีดำ แต่อันนี้ยังไม่ลงนะครับ หาไฟล์ไม่เจอเดี๋ยวผมหาเจอแล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีนะ นี่ก็มาลองรีวิวดูว่ามีคนดูหรือเปล่านะ มือถือเก่าๆอย่างนี้ ตัวนี้ครับผมก็เป็น มือถือที่ เหมือนเป็นช่วงต่อระหว่าง S1 S2 นะครับผม ก็ออก S1 มาแล้วก็มาออก S Advance แล้วก็ S2 นะ พวก S1 S2 พวกนี้มันราคา 20,000 กว่าบาทเลยนะตอนนั้น อันนี้ ราคาแค่10,000 กว่าบาทนะครับผม ก็น่าจะคล้ายๆตัว S20 FE S21 FE ในปัจจุบันนะ ก็ตอน S2 ก็มี S2 Plus ออกมา S3 ก็มี หลายแบบมากอะ ตัวนี้เป็น Android เข้าไปดูให้ดู Android 2.3.6 นะครับผม มันจิ้มไม่ได้ แล้วก็มีกล้อง หลังขนาด 5 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็มีกล้องหน้า VGA นะ สมัยนั้นถือว่าหรูนะ มีกล้องหน้า จอเป็น Super AMOLED นะครับผม สีสัน เทพมาก สมัยนั้นคือ มันมองเหลือบๆไงครับผม มันก็ แสงไม่ลดแล้วก็สีดำสนิท ก็เป็นจุดเด่นของ Samsung ในสมัยนั้นนะ คือจอ Super AMOLED หลายแบรนด์สมัยนั้นก็ยังไม่มีนะ อย่าง iPhone 4S นะครับ จอก็ยังเป็น IPS อยู่ ยังไม่ใช่ Super AMOLED มาเป็นจอ OLED ก็ตอน iPhone X แล้วนะ Samsung เขามีตั้งแต่ S1 แล้วครับ จอเขาเป็น Super AMOLED เดี๋ยวลองเข้ากล้องให้ดูนิดหนึ่ง อันนี้แบตเสื่อมนะ ต้องเสียบชาร์จไว้ตลอด ให้ดูซิว่าถ่ายได้ขนาดไหน ความละเอียดก็ 5 ล้านพิกเซลนะ ดูกล้องวิดีโอกัน วิดีโอถ่ายได้ 1080p นะ สมัยนั้นถือว่าเยอะนะ 1080p เนี่ย S1 ก็ถ่ายได้ 1080p เหมือนกัน ก็ HD นั่นแหละ อันนี้ผมก็ โหลด GPU Z มานะ คลิปสอนโหลดแอปพวกนี้นี่ผมทำไว้แล้วนะ เดี๋ยวก็ไปดูกันได้ CPU ตัวนี้เป็น ARM Cortex A9 1 GHz นะครับ เป็น CPU แบบ 2 คอ การ์ดจอเป็น Mali 400 นะครับผมว้าตัวในตำนานเลยการ์ดจอ แล้วก็ ความละเอียดหน้าจอ อันนี้น้อยไปนิดนึงนะ 480 คูณ 800 แต่สีสันก็สวยมากเลยนะ เคยลงอีกเครื่องลง Android 4.1 แล้วก็ ลองดู YouTube เนี่ยครับ สีมันสดมาก แต่มันจะอืดมากนะ Android 4.1 อ่ะ ก็อัปเดตได้เหมือน S2 แรมตัวนี้มีขนาด 700 ฟอร์เมกนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกัน storage ภายใน สมัยนั้นเขาบอกว่า8กิกนะ แต่ผมเห็นว่ามีแค่2กับ2 1.9 1.8 ประมาณ4สมัยนั้นเขาจะแบ่งนะเขาไม่จะมันจะไม่รวมกันนะ โหลดแอปเขาก็แบ่งไว้ โหลดแอปแล้วก็ เก็บรูปเขาก็แบ่งไว้เก็บรูปนะAndroid เวอร์ชัน2.3.6 แบตเตอรี่ขนาด 1,500 มิลลิแอม เซนเซอร์ก็ตามนี้ มีไม่เยอะเท่าไหร่ ปรับแสงอัตโนมัติทำได้นะ นี่ก็ยังสามารถเล่น Facebook ได้นะสีดำจะเห็นว่าดำดำสนิทเลยนะ สีสันสดมากหน้าจอ เดี๋ยวรอมันเข้าได้กันแป๊บนึงนะ เหมือนมัน error นะครับผมก็ โหลดแล้วติดตั้งใหม่นะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูใหม่อีกทีนะ อันนี้การ์ดจอตัวนี้เป็นตัวเดียวกับ S2 เลยนะ สมัยนั้นถือว่าเทพมาก CPU 1 GHz เนี่ยครับ Dual Core ผมก็แปลกนะทำไมมันเข้าไม่ได้นะ อันนี้ Galaxy Y นะมันก็เข้าได้ปกตินะ แต่นี้ Facebook เข้าไม่ได้นะ มันอาจจะเป็นที่แอปเวอร์ชันมันเก่านะครับผม ต้องลบโหลดใหม่นะ ไว้เรื่อยๆนะครับแต่ ผมถ่ายคลิปก่อนนะ ไม่มีเวลา แปลภาษาก็ใช้งานได้นะ เดี๋ยวลองเล่น เกม Defender กันนิดหนึ่งนะ เป็นเกมโหลดมาตั้งนานแล้วนะ อันนี้ เดี๋ยวนี้เป็นภาค3นะ Defender แต่มันโหลดไม่ได้นะ หน้าจอนะครับคือสีสดมาก เสียงทำไมไม่ออก เครื่องน่าจะพังแล้วนะเสียงลำโพงไปหมดแล้ว เนี่ยเล่นเกมก็เกมเบาๆนะครับที่หาโหลดได้ในแอปทอย ก็ยังเล่นได้ เอาเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมหา พวก S1 S2 หรือไม่ก็ Note 1 มารีวิวอีกนะถ้ามีคนดูคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผม ก็กดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง5ไลค์นะเดี๋ยวผมหา S1 S2 มา รีวิว